I can't believe อ้อมเลยครับพี่กี้ครับ face check กันไปครับ เออสไปเปิดมามอฟเฟง รีสแตทสู้ครับผมแทงไปได้เยอะฮะ แล้วทาวเวอร์ยิงเบียดเสียดกันจังหวะนี้ครับแบทเทิลนังเกอร์ใส่ จี เอช ไปฮะ พิกกี้สั่งลุยอยู่แล้วครับแต่ จี เอช นี่น่าจะรอดหรือเปล่าเจอกาก้าดักครับผม First Blood ไปครับ คุโรกี้เจอแบทเทิลนังเกอร์แล้วคุโรกี้ใส่จังหวะเออสไปสองแล้วก็บ a ลตี้รูนแห่งชีวิตครับ โอ้โห จะเป็นด้านโลของฝั่งบูครับแล้ว จี เอช ครับผมโบกกาก้าตายไว้ด้านล่าง แบทเทิลนังเกอร์มาแต่ลูน่าเคว้งครับผมจะดีนาย ดีนายครับผมตัดแบทเทิลนังเกอร์ไปฮะ คลีปไหลเข้าครับผม เอาพิกกี้ครับออกไปดึงคีย์ไม่ทันครับดู timing ผิดครับผมพิกกี้ฮะ ยาวๆไปครับเพราะ skill มันรัว จี เอส ครับผมไล่เคาะไล่ชนครับแต่โบกแลกกันไปฮะ ไอ แอล ครับเควียงใส่กาก้าครับกาก้ายิงหนักหรือนี่กระไร บีบอัดลงย้ำต่อครับ อาซอเปิดไปครับจังหวะนี้กาก้าครับเหมียวสวัสดิ์คุมไม่อยู่ฮะ ดึงมาทุบใส่กาก้าบีบอัดครับผมทุบกาก้าได้หรอ เปิดซึกเกอร์คลอดึงไว้ครับและทางฝั่ง จี เอช จะตายเองหรือไม่ตายเองหรือไม่แบทเทิลนังเกอร์ดึงค้างไว้ผมไม่มีคลีปาคลีปาคลีปาจ๋าช่วยฉันที คลีปาจ๋าช่วยฉันทีครับผมแล้วก็กลับไปได้ครับสามต่อสามตอนนี้เกมมันเดือดฮะ score kill กลับมาเท่ากันครับผมและ Water Rune ครับเป็นเกมก่อนหรือเปล่ามิราเคิล ทอร์นาโดปาดผ่านไปครับผมจังหวะเผลอครับของนั้นมอร์ฟิงต้องรี stat ดีๆครับ ทอร์นาโดปาดตาม timing โคสแนปมาเลยครับ จิ้มใส่กาก้าเรียบร้อยไปฮะ มิราเคิลครับผม นี่คือจะเป็นไซโคนต่อแล้วด้วยฮะ ทางฝั่งเดดโพเพตครับ ไมคอนโทรลเงินสองพันหก สเปียร์ยำต่อหรือเปล่าฮะหายไปเลยครับผมกับ อี เอ็ม พี ครับนึกว่า spear อ๋อ spear ไปหายไปกับไอ้นี่ฮะ spear แบบไม่ได้ติดขอบครับ ลากแหลกไปเลยฮะ ทางฝั่งเดดโพเพตครับผมสกอร์เป็นห้าต่อสามครับ เปิดมาจะวันนี้ครับผม บังลงต่อครับผมเหยียบลงไปใส่อีโมอีโมไม่รอดฮะ มาด่าตรงนี้เขาก็ไม่ได้ยินหรอกโอ้ย อี เอ็ม พี ระเบิดไปผมแล้วก็ใส่หนักย้ำต่อครับทางด้านซูเปอร์เรียบร้อยไปฮะ วาร์ปกับใส่โคนขึ้นไว้ฮะ เอ็กโซซิซึมอัดอินโวเกอร์สต็อปไว้ครับ ทอร์นาโดปาดสองปาดสามเลยครับ เออร์ซิปิเตอร์วิ่งตามลายทางไปเหนือใส่ชาแมนชาแมนเข้าไป จับล้อไม่ทันผมนี่ก็โกสวอล์กต่อฮะเลี้ยงคูดาวมาครับ ต้องชมนะ จี เอส ผม disable ได้ดีส่วนด้านบนนี้ครับ ใช้ Exo ต่ออารีนาเอาบัตรครับก็ไปตัดใครฮะ เซเลเมเน่ครับยังไม่ได้บัตติ บีมหยุดไว้ใส่แอคแอคเบอร์เซอร์ก็คอไม่ได้ตัดได้ดีสต็อปเหยียบสามเออสไปแล้วฟิงเกอร์มาต่อผม เจ ที ตายสเปียร์หยุดไว้ก่อนครับที่ด้านโนของเดดโพเมนและบีมย้ำต่ออีกทีครับ จี เอช โปกย้ำอีกครั้งแล้วก็เลือดเติมมาเต็มผมผีกลับเข้าล่าง อาบาดอนแล้วกันผมเออสไปมาสต็อปเลยหรือเปล่าดับเบิลคิวครับของนั่น ไอ แอล อินโวเกอร์มาตัดสโมกหมดเลยครับ ทอร์นาโดปาดไปครับจังหวะนี้ ไซเลนเปิดไปใส่มาบอกจ่ายอารีนาเอาบัตรไม่ได้แล้ว ทางด้านนี้ก็ฟรีบัตรแล้วไปอีคลิปมาย้ำต่อเซนเดนอีโมอีโมรีสแตทสู้ไหวไหมอีโมโกเซปเตอร์ไปก่อนลีติ้วถอยไปดูนะฮะ ด้านนี้เบอร์เซอร์เกอร์คอว่าวครับผมไม่โดน ไลออนก็เออสไปไปแล้วถอยฝั่งมิลเคิลเคลียร์เซอร์เพนวอร์ดไปก่อนหลับแช่ไว้ครับไซเดนแอค แอคโดนก็รีมูฟแล้วก็บีบย้ำต่อแอคเจทีโดนขึงไปไม่รอดครับตายสามครับ ไอ จี ตัดเคอเรียหรือเปล่าไปยืนแช่บ้านเขาตอนนี้เตรียมโอบล้อมครับ เฮกเปิดมาครับผม เวฟฟอร์มไปอัดไลออนไลออนหันไปสตันแล้วก็เฮกครับรอบทิศ ทอร์นาโดปาดไปแค่หนึ่งเท่านั้นครับเออร์สไปหยุดยั้งไปก่อนก๊อปปี้ไลออนมาครับอีโม มานั่นทีมนิกมาถอยเลยครับ รอเข้าคอหรือเปล่าเจที ใส่โคนตัดไปแล้วครับเอาแล้วจังหวะเผลอเรอครับ เผลอเรอแล้วและตัวเธอครับมีเราเข้าไม่รอดนะไปอีกหนึ่ง เผลอเรอนะตัวเธอ ทีมนิกมาไม่มี vision ครับผมใน high ground นะ
Dire just fortified.
อยู่ในวอร์ดที่เดียวกันเลยครับ Berserker's Call ใส่ไลออนครับผม
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
มีวอร์ดเต็มๆเน้นๆ ครับแล้วก็เช็คเกอร์หนึ่งจับล็อกไว้ วาดผ่านไปไลออนตายครับแล้วก็ได้ tower ครับด้านบนไปด้วยฮะ ลีติวครับได้ทางด้านตัวของเอจิสวิมอทอมาเหมือนกันฮะ เงินกลับเข้ากลับมาเท่ากันครับตอนนี้ เพราะว่าไล่ตี tower ไปได้ครับและแอคก็ตัด creep ยาวๆฮะ
Sorry, Jax, I don't know
บิงหลบไปแล้วรีบ warp เลยครับ เจ ที
Radiant's bottom tower. Jax thinks Radiant's bottom tower's about to fall.
แอคครับ ผมปิงเข้าป่าไปครับ
But he's wrong.
พยายามหลอกล่อให้กาก้า warp กับแอสเซลสมิธครับ ไล่ขอบมาเจอแล้วครับ เออร์ซิปีเตอร์ใส่เลยครับ Berserker's Call แล้ว โดนครับผมเคาะเน้นๆเวสเซลเผาไปเออร์สไปมาครับพิกกี้ Killing Spree นะ จี เอช ครับผม
Nothing good happening to Radiant's middle tower.
จอเป็นโซโลเคน นะ อุ้ย เซเลเมเน่ผมแยกลากล้างไป spear ครอบมาครับสามจังหวะนี้อารีนาซันสไตล์ไม่โดนครับแต่เซอร์เพนวอร์ดครอบไปครับที่เซเลเมเน่คุยกับผมทะลุไปก่อนแล้วตอนนี้ครับไมค์คอนโทรลละลายไปส่วนไฟฝ่ายของกาก้าแตกพ่ายครับอีโบว่าไงผมก๊อปปี้ไลออนมา stun สามแล้วก็ดีครับและเอจิตหมดพอดีแต่ทางด้านซูเปอร์ผมใช้ ulti ไปแล้ว โดนลีติ้วเควียงยับยับ จี เอส ขุนค้อนโบกไปเดาบริตี้ครับ warp ทันหรือเปล่าเจที เจ ที warp ไปครับทันอยู่ครับมีแล้วเข้าปาดไม่โดนฮะ ปาดมาย้ำต่อลีน่าบัตสเปียร์ผ่านไปแล้วยิงยัดไปใส่ด้านของซูเปอร์ซูเปอร์ตีครับไว้ครับ เวฟมาย้ำต่อคาตาลิซึมโอ้โห เวฟฟอร์มมาหนีไม่พ้นนะผมแล้วตอนนี้ครับใส่เต็มครับ เออร์สปิเตอร์ร่ำไรครับผมเรียงรายกันไปผมรวบโทรณีสูบซูเปอร์กับอีโมตายนะครับไหลต่อเดินเจทีไลเฮียฟิงเกอร์เดชิดไฟไฟตายและย้ำกันต่อใส่ทางฝั่งซูเปอร์ซูเปอร์ไม่รอดหมดดับเบิลคิวของรีติวฮะ ทอร์นาโดกวาดครีไปแล้วแล้ว push กันต่อผม monster kill ครับ My Control ครับ of the world คาตาลิซึมเดบิวต์มาผมใส่เต็มเลยฮะจังหวะนี้ ทำ damage ไป แปดพันสามร้อย ครับ ทางด้านของ ไอ แอล จี ดับเบิลยู Luna ครับ อันหนักตรงกลางเลยครับ อุ้ยเหมือนจะ end กลางแล้วครับเนี่ย ลูน่ามี buff damage ครับ end กลางหรือเปล่าฮะ
Dire's middle tower doesn't last long.
ยังครับผม end กลางครับวัดพลังแล้วฮะ วัดพลังแล้วผมดูลูน่าก็เคลี้ยงครับเซเลเมเน่ครับ เซเลเมเน่จริงครับผมแล้วซื้อเกิดครับชาแมนครับ กันอยู่หรือเปล่าเจอพลังแห่งเซเลเมเน่ ทอร์นาโดปาดครับนำร่องกันไปครับ จี จี เลยฮะ โอ้โห เหยียบแบบโหดครับผมใส่เต็มฮะแล้วก็ข้อแบบดีฮะ